สวัสดีครับผม สวัสดีไปทาง ช่องทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บองดำอินดี้ด้วยแล้วกันครับผมนะ คลิปนี้มา ต่อจากคลิปที่แล้วครับผม จะพาทุกท่านมาฟังระบบเสียงรถแห่อีกหนึ่งคันครับ จากอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะ ซึ่ง ชื่อเสียงกำลังขึ้นมาแรงพอสมควรนะครับ เจ้านี้ เป็นประเพณีบวชนาคช้างนะครับ
สุดจัดตะลันบอ
ของตำบลพรหมเทพนะครับ
งามเลยละโปรไฟล์ดอก เห็นแล้วอยาก
ตำบลพรหมเทพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ
ใส่งามคักงามโหดงามเหลือจนไอหลงเสือในโลโปรไฟล์
น่าจะ ต้องรีบไปนะครับเพราะได้เวลาแห่
คักเลยคักเลยเบยเบยพิมพ์ก่อน
เข้าโบสถ์แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจด้วย
พิมพ์ก่อน
เป็นรถแห่คันนี้เป็นรถแห่โปรแอคทีฟครับผม
พอด่ากันอี
เจ้าของแบรนด์ตู้ลำโพงโปรแอคทีฟครับ
หาผัวเมืองคือตัวกันคักแค่นอให้แต่งตัวมาบอกลองมองรถสลอก็สิ
มีแต่เชือกสวยๆเลยครับช้างมาแห่วันนี้
ในโลกงามจนตะเลือตัวแท้ละนาให้ปาเดือ ไปกาดบ่ถือ
เป็นอีกหนึ่งตำบลนะครับที่จัดงานบวช
โอ้ฟ้า
ได้ใหญ่พอสมควรนะครับแต่ปีนี้บวชน้อยนะครับ
ยุคนี้ให้อยากดูดี
ตำบลพรหมเทพ ตำบล หนองเรือชุมพลแล้วก็ตำบลกระโพตะกลางท่าตูมนี่ครับ
เฮ็ดหยังก็ได้ อยู่ในมือ
งานบวชเขานี่สุดจัดจริงๆ
คือจังมามา ยามตกกับมาคือปอกละ
บอกคือบอก
ไม่เหมือนตรงไหน
มันก็บอกคือข้าโค ข้าผัวเมืองคือตัวกันคักแท้นอให้ดังตัวมาบอกว่าของรถสำล้อก็สิมาเธอข้าผัวคน
แดดก็ร้อนมากครับผมวันนี้
ตัวเทวนาให้มาเดือ ไปกาดบ่ถือ มันบอกคือรูปปูไฟ
วันนี้รถแห่มาประมาณสี่คันครับมี คลิปที่แล้วก็ของทีมออดิโอหน่วยสองครับผม
ข้างหลังข้างหลาย
นักร้องก็กลอยใจนะครับ
จังไหนจังไหนมาว่ากูผู้หาย มาหาหัวมึง
อันนี้เรามาชมระบบเสียงของทีมงาน
บอกคือกับบอกคือโพด
โปรแอคทีฟ
เห็นกูแล้วมึงสิทีมกูสติ
เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดครับ
รับบ่ได้รับบ่ได้
สิมารับว่าได้ยังเดี๋ยวนี้ เฮ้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  อย่ายาวไปกับพวกเราไปผิดไปช่วงนี้กันแล้วกันเนี่ยค่ะ สังคมยุคนี้ให้อยากดูดีกันโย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 สิดึงขาบีบเลยเฮ็ดหยังก็ได้อยู่ในมือถือ คือจังมามายังต้องกับมาคือบอกนะ
ไม่คือไม่คือ
เอาภาษาไทยก็มา
มันก็บอกคือครับโพ หาผั มือคือตัวกันคักแท้นอให้ดังโตมาบอกรอมองรถสามล้อกว่าสิมาเถอะหาผัวคนในรูปงามจนตะลึงโตแทนนาใครปาดอึก
อ้วนนิดเดียว
ลึกลึกลึกอายขาดบ่ถึง มันบอกคือรูปปูไฟ
ในช่วงนี้เชิญทุกท่านกันแล้วกันนะคะออกมาร่วมสนุกสนานกับพวกเราทีมงานโปรแอคทีฟเกษตรวิสัยร่วมกับทีมงานบังเอิญแบนจากจังหวัดสุรินทร์กันแล้วกันนะคะ ก็คอมันแน่ ที่คอมันแน่เราแต่นอนร้องไห้ ร้องมาทุกวันตั้งแต่นอนเหงาจริงไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตา โอ้ย แล้วก็คอมันแห้ง ที่คอมันแห้งเราแต่นอนร้องไห้ ร้องมาทุกวันตั้งแต่นอนเหงาจริงไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดังก็หายแล้วคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมมาเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ไปเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง เฮ้ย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  ยาวไปยาวไป ขอบคุณสำหรับน้ำแก้งหวยด้วยนะคะ กินดีป่ะนะ ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่นอนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่คืนน้ำตาแต่มันไม่ดังก็หายแล้วคอมันเลยครับคิดว่าจะรอดไหมสักแก้วให้ลืมมาเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วขนาดเบียร์ทักหนึ่งมาขึ้นยังบอลอด เอาใหม่ เอาใหม่ไปเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งทั้งคนมันคอแห้งหวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอให้มันชะลอความโศกความเศร้าออกให้มันบรรเทาความเหงาในใจ เข้าใจเลยว่ามันไม่ดี แต่ช่วยให้ใจคนนอนยังเกียแก้วเนี้ย สุดท้ายมาก แล้วก็คอมันแห้ง ที่คอมันแห้งเพราะแต่นอนร้องไห้ ร้องมาทุกวันตั้งแต่นอนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่เกินน้ำตาแต่มันไม่ได้โอ๊ยก็เลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ก็อีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ไปเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอยแห้ง เฮ้เฮ้ ยาวไปในช่วงนี้ก็แล้วกันนะคะในช่วงนี้จะพาไปย้อนไป เจอเดียงนะ โย่ จำได้เมื่อตอนที่เขาเป็นหมู่กันก่อน ไอ้มักส่วนน้องไปนั่งมากระโดดมันอาจจะมาให้แต่ว่ามีเวลาก็ส่วนน้องไปนั่งตั้งแต่เช้าจนค่ำจนแต่ละไป ไปสิคิดว่าเมื่อนี้สิได้มา ว่าไปแล้วแต่ตั้งโดนก็มามาแล้วได้อาทิตย์แล้วเขาสองคนนั้นบอกไปสนใจไปออกไปนั่งมากระโดดคือต้องเป็นเอง มา ลาสิพาไปต้องทวนความนาสิพาไปนา เดินเนียงนางเดิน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 ไปในทั่ว อาอยู่ทั้งอาน้องอยู่ต่างนัง เพียนกันลงเพียนกันลงเพียนกันนัง ไอ้เด็กเดือน้องเด็กเดือเขาเด็กนาง ลามันก็เสียวทุกหลัง และยามลมมันพังมันพังมันดัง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 ก่อนเอาเนื้อเนียงนาง ก็ยังม้วนอยู่คือเขาที่ปานโน ที่ได้ทางมาสมอยมันจากการของเอามาก็มีแนวสิ่งให้ได้หาเขาเสียหลังกันมาเขาจากข้างกันคือ มา ลาน้องสิพาไปขบวนพันนาสิพาไปนะนั่งทางไหนเดินเรียงดาวเดิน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 เรียงบอกอายุเท่ากันออกอยู่ตรงนั้น เรียงกันลงเรียงกันลงเรียงกันนั่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับไปไหน
ไอ้เดือน้องเดือเขาเดินนาง
ออนเอ็มมิวสิกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โซโล่ ดาวไปดาวมา ลาน้องสิพาไปต้องชวนความนาสิพาไปนะ มาเดินเรียงนางเดิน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 นาง อยู่ทั้งน้องอยู่ตะลัง เรียนกันลงเรียนกันลงเรียนกันนัง ไอ้ยังเด้อน้องยังเด้อเฮายังนาง ลามันก็สิเอาเรื่องรัง และยามลมมันพังมันพังมันดัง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 มาเดินเนียงนางเดินเนียงเดินเดินเนียง เดินเอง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 นะ อาอยู่ทั้งละน้องอยู่ทั้งละ เรียนกันลงเรียนกันลงเรียนกันนะ ไอ้เองเด้อน้องเองเด้อเฮาเองนะ แล้วมันก็สิบ่ลงเรา ในยามลมมันนำมันนำมันนำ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 ตอนเฮาเนื้อเรียงนาง